ด้วยความที่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตล้านนานั้น ตั้งอยู่ในวัดเจดีย์หลวง ทุกท่านที่เคยมา ก็คงจะทราบดีว่า พื้นที่วัดเจดีย์หลวงนั้นณเวลาปัจจุบันแออัด เนื่องจากว่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยว นอกจากนี้แล้ว มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตล้านนาก็มีจำนวนของนักศึกษาเพิ่มมากขึ้นเฉพาะปีนี้ มีนักศึกษาถึง 2,000 กว่ารูปคน เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นอันยิ่งด่วนในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพก็คือเราจำเป็นจะต้องขยาย วิทยาเขตออกไปด้านนอกเพื่อเป็นการตอบโจทย์ในการจัดกิจกรรมนักศึกษาในการรับนักศึกษาและขยายโอกาสทางการศึกษาให้มีเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตล้านนาจึงมีดำริในการ ขยาย มหาวิทยาลัยออกไปด้านนอก เพื่อที่จะ ให้การศึกษานั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เราจึงได้ จัดดำเนินโครงการในการย้ายไปที่ ตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งขณะนี้เราสามารถจัดซื้อได้ในบางส่วน แต่เหลืออีกอยู่ 80 ไร่ ซึ่งเรามีดำริในการที่จะซื้อเพราะฉะนั้น โอกาสนี้จึงขอชักชวนจึงขอเชิญชวนคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่อยากจะทำบุญที่อยากจะร่วมในการ ให้สติปัญญากับ เยาวชนลูกหลานนักศึกษาของเรานั้นให้เป็นคนที่มีคุณภาพ สังคมก็จะได้มีคุณภาพต่อไปสามารถที่บริจาคได้ที่ เบอร์ บัญชีที่อยู่ทางด้านล่าง เพื่อที่จะได้ร่วมในการสร้างกุศลร่วมกันขอเจริญพรหรือสามารถติดต่อได้ที่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตล้านนาวัดเจดีย์หลวงตามวันเวลาราชการ